มาค่ะพี่น้องจริงหรือไม่ที่ทางด้านเบียร์วิภานันท์นะคะจะไม่ไปไลฟ์สดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไลฟ์สดอีหยังมาตีไลฟ์สด คณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นี่นะคะพี่น้องในวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ที่สิฮอดนี้ค่ะเสียไปแล้วนี่ก็เหลือเวลาอีกบ่โดนกะสิฮอดวันที่ 24 แล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกแอดมินก็มองว่าทางด้านพ่อกานต์ชัยกับอุ๋งอิ๋งนะคะคณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นะคะจะมีการไลฟ์สดในวันที่ 25 มิถุนายนนะคะแต่ สรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะเป็นในวันที่ 24 มิถุนายนนะคะทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการบอกชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่นะคะพี่น้องล่าสุดเลยล่ะนะคะสำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์นะคะก็ได้มีการออกมาเว้านะคะออกมาเว้านะคะว่าเพิ่นสิบ่ได้ไปไลฟ์สดในครั้งนี้กับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะตอนแรกค่ะพี่น้องนะคะตอนแรกเพิ่นก็คิดว่าเป็นวันที่ 25 คือกันนะคะตอนแรกเพิ่นก็คิดว่าเป็นวันที่ 25 แต่ว่าตอนนี้นี่ได้เลื่อนมาเป็นวันที่ 24 ก็เลยเฮ็ดให้แบบผิดพลาดเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยนี่ล่ะบ่ได้ไปไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งกับคณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์เพราะอะไรนะคะเกิดจากอะไรนะคะเดี๋ยวเราพี่น้องไปฟังคลิปนี้ของทางด้าน พี่เบียร์เนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยสก่อนนะคะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังนะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
สองเรื่องเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกเราจะมาแจ้งข่าวนะคะพี่น้องเรื่องแรกเราจะมาแจ้งข่าว เรื่องวันที่ 24ไลฟ์สด
แม่น
น้องอุ๋งอิงนะคะพี่น้องวันที่ 24 นี้เราไม่ได้อาจจะหรอกเราไม่ได้ไปไลฟ์สด
บ่ได้ไปเลย
กับน้องนะคะ พี่น้องค่ะด้วยความที่ หนูต้องไปตรวจเลือดแล้วก็ตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็วัดคลื่นหัวใจ วันที่ 24 พอดีนะคะ ช่วงบ่าย นะคะ พี่น้อง แล้วกว่าผลเลือดมันจะออกก็ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ
อืม
2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จก็ประมาณบ่าย 2บ่าย 3
แม่น
ถ้าเราเดินทางกลับก็ประมาณ8 ชั่วโมง
อืม
น่าจะไม่ทัน
แม่น
ไม่ทันแน่นอนนะคะ พี่น้องเราก็เลยว่า วันนั้นเราไม่ได้ไปแต่ว่าเราก็บอกกับพ่อกรรชัยแล้วว่าเราไม่ว่างนะคะ พ่อก็เข้าใจนะคะ พี่น้องก็ ที่แรกกัน หนูนัดหมอไว้วันที่ 26 นะคะ แล้วทีนี้วันที่ 26 เราก็ไม่ว่างอีกเพราะว่าเราต้องเข้าโดม
เออ
ซ้อมมันปิดวงอะไรประมาณนี้นะคะหนูก็เลยต้องเลื่อนวันนะคะ เป็นวันที่ 24 พอดีนะคะ พี่น้องที่แรกพ่อกรรชัยเพิ่นว่าเพิ่นจะไล่วันที่ 25 นะคะ แล้วทีนี้ พ่อก็เปลี่ยนวันเพราะว่าวันที่ 25 ก็เข้าโดม
แม่น
มีเข้าโดมซ้อม2 วัน 3 วันนู่นแหละทุกคนนะคะ ก็เลย ต้องเลื่อนนะคะ
ต้องเลื่อน แม่น
ใช่ มันก็เลยแผนที่เราวางไว้มันก็เลยไม่ตรงกันนะคะ
อีกอย่าง
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดก็ถือได้ว่าชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันเข้าใจนะคะเข้าใจใน สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เข้าใจเพิ่นวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กับการที่บ่ได้ไปร่วมไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าหลายคนก็พากันบอกว่าก็เสียดายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เสียดายหยังว่าติ เสียดายตั๊วเนาะนะคะ สำหรับการไลฟ์สดแต่ละเทื่อที่เฮาได้เห็นมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ การไลฟ์สดของทางด้านพ่อกานต์ชัยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอิ้นว่าทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็มักจะมีทางด้านเบียร์วิภานันท์ไปร่วมไลฟ์สดนำนะคะ เอิ้นว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เฮ็ดให้หลายคนได้หัวได้ม่วนวันเถาะนะคะ นี่ล่ะ คันบ่มีเบียร์วิภานันท์ หลายคนก็มองว่าก็ถือว่าขาดสีสันนะคะ ก็ถือว่าขาดสีสันไปอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าก็พากันเข้าใจนะคะ สำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งที่ได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ฟังกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ในฝั่งของทางด้านเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็บอกว่าสาเหตุนะคะที่บ่ได้ไปไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็ย้อนว่านี่ล่ะ เพิ่นต้องแบบไปหาคุณหมอ ไปพบคุณหมอค่ะพี่น้อง ไปพบคุณหมอเรื่องหยัง เพราะว่าเพิ่นต้องไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจเลือด ไปเจาะเลือดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นก็นี่ล่ะได้มีการนัดคุณหมอในวันที่ 24 นะคะ แล้วหลายคนก็พากันบอกว่า อ้าว นะคะ เป็นหยังคือต้องไปวันที่ 24 นะคะ ตอนแรกนี่เพิ่นคิดว่าทางน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ทางพ่อกานต์ชัยนะคะ จะมีการไลฟ์สดในวันที่ 25 นะคะ เพิ่นก็เลยนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าสิไปวันที่ 24 ไปพบคุณหมอเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็บอกว่าคันหาในวันที่ คันวันที่ 25 นี่ เหมือนจะมีการซ้อมวงใหญ่นะคะ ซ้อมแบบมื้อปิดฤดูกาลนะคะ วันที่ 25 ก็มีการ เพิ่นก็เลยแบบต้องไปวันที่ 24 เนาะพี่น้องเนาะนะคะ วันที่ 25 วันที่ 26 นะคะ เหมือนจะประมาณ 3 วันนี่แหละค่ะพี่น้อง ที่จะมีการซ้อมปิดวงนะคะ ซ้อมแบบการแสดงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เป็น 25 26 เป็นต้นไปพุ้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 3 วัน 3 มื้อนะคะ แล้วนี่ล่ะ เบียร์วิภานันท์ก็เลยมองว่าวันที่ 24 นี่ว่างจั่งซี้แหม ก็เลยถือโอกาสไปในวันที่ 24 นะคะ แต่ว่าปรากฏว่าทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทางด้านพ่อกานต์ชัยจะมีการไลฟ์สดนะคะ คณะม่วนอุ้ยบันเทิงศิลป์ในวันที่ 24 พอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยนี่แหละ ทางด้านเบียร์วิภานันท์ก็เลยบอกว่าบ่ได้ไปเด้อนะคะ เพราะว่าหนูจะมีการไปเจาะเลือดไปตรวจสุขภาพนะคะ กับประมาณช่วงบ่ายนะคะ ไปช่วงบ่าย คันกลับมาคณะม่วนอุ้ยบันเทิงศิลป์ทำการแสดง กะระยะเวลาประมาณ 8 ชั่วโมง ยังไงก็ไม่ทันอยู่ดี คันนะพี่น้อง เป็นจั่งใดเฮาก็คือสิพากันนี่ล่ะ เข้าใจนะคะ เข้าใจสำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับกันนะคะว่า ผู้ใดนี่มีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ สำหรับผู้นี้บอกว่าสุขภาพร่างกายนะคะต้องมาก่อน บ่เป็นหยังดอกนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าเพิ่นเข้าใจ โอกาสหน้าไลฟ์นะคะ รอบหน้าค่อยไปก็ได้ ไปหาหมอสู้ๆ กำลังใจหายไวๆ เด้อจ้าลูกนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าเสียดายอยู่นะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้านะคะ ผู้นี้บอกว่ากำลังใจคือเก่า รอบหน้าค่อยไปหาน้องก็ได้นะคะ ผู้นี้บอกว่าเสียดายท่าเต้นสวยๆ เสียงหัวเราะ แล้วก็เสียงหวานๆ จังเลยนะคะ ผู้นี้บอกว่าแอบเสียดายที่พี่ไม่ได้ไปไลฟ์สด แต่ก็เข้าใจเหตุผลนะคะ ผู้นี้บอกว่าขอให้ตรวจออกมาเป็นผลดี สุขภาพแข็งแรงดีเด้อลูกนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าน่าเสียดายจังลูกนะคะ ขาดลูกเบียร์ไปก็คือสิขาดสีสันไปมากๆ เลยนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็จั่งที่เฮาพากันได้เห็นไลฟ์สดในแต่ละเทื่อ สำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ไม่ห่วงสวย ถึงแม้ว่าเพิ่นสิหน้าตาดี แต่เพิ่นก็บ่เคยห่วงสวยนะคะ เพิ่นแบบเล่นตลก เพิ่นแบบโอ้โห เอิ้นว่าใส่สุดจริงๆ กับการแบบไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วนี่ล่ะสำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะ หลายคนก็มองว่า โอ้โห เบียร์วิภานันท์นี่เฮ็ดถึงเฮ็ดขาดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอิ้นว่าทำการแสดงได้เต็มที่มากๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พอสิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เพิ่นบ่ได้ไปไลฟ์สดนำในครั้งนี้นะคะ หลายคนก็เลยแบบแอบเสียดายนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหลายคนก็เข้าใจสำหรับเหตุผลของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กับการที่แบบบ่ได้ไปไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ เอากะสู้ๆ วันเถาะสู้ๆ นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์นำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะพี่น้อง ใกล้แล้วนะคะ ที่จะมีการปิดฤดูกาลลงไป แต่ว่าก่อนที่สิปิดฤดูกาลในวันที่ 28 ค่ะพี่น้องนะคะ ก็นี่ละมาพบกับคณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์อีกจักรอบสะก่อนนะ ก่อนที่สิปิดฤดูกาลในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ เชื่อว่าทางด้านคุณเบียร์เพิ่นก็คือสิเสียดาย เพิ่นก็คือสิแบบอยากไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าเฮาสิอยากไปปานใดนะคะ แต่ว่าเฮาก็ได้นัดคุณหมอไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่สามารถที่สิแบบเลื่อนนัดคุณหมอได้อีกวันเถาะ แม่นบ่ซั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เข้าใจสำหรับเหตุผลของเบียร์วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับจากที่แอดมินได้เบิ่งในคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง หลายคนก็มองว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังนะคะ จั่งใดก็สู้ๆ นะคะ แต่ว่าก็สิขาดสีสันอยู่ละเนาะนะคะ แต่ว่า FC แฟนคลับก็เข้าใจ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อีกทั้งยังแบบต้องเดินทางไกลอีกค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าก็อยู่กรุงเทพฯ นะคะ เหมือนต้องไปตรวจ เหมือนต้องไปหาคุณหมออยู่ทางกรุงเทพฯ โอ้ ระยะเวลาในการไป เทิงไปแล้วก็เทิงกลับนี่บ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็แบบคนเฮาบ่แม่นว่าสิบ่นอน ทุกคนต้องนอนต้องพักผ่อน แม่นบ่ซั้นเอา ยิ่งแบบต้องไปตรวจสุขภาพนี่ต้องแบบ ต้องพักผ่อนให้เต็มที่ แม่นบ่ซั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เข้าใจสำหรับเหตุผลของเพิ่นนะคะ นี่ก็คือเหตุผลค่ะพี่น้องที่ทางด้านเบียร์วิภานันท์ไม่ได้ไปร่วมไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็พากันเข้าใจดีนะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอว่าสวัสดีค่ะ